สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเรียนจีนกับเราซือทรายนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนในส่วนของบทที่สองนะคะ ซึ่ง part แรกนะคะ เราก็จะเรียนในส่วนของคำศัพท์ภาษาจีนนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนคำศัพท์นะคะ เรามารู้จักหัวข้อนะคะ ที่เราจะเริ่มเรียนในวันนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ อันนี้ก็คือหัวข้อนะคะ ที่เราจะเริ่มเรียนในวันนี้ เรียนเกี่ยวกับอะไรไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ จี นะคะ บวกสระอิน รวมกันเป็นจินนะคะลูก เทอะบวกสระเอียน รวมกันเป็นเทียน ชีบวกอีเป็นชีนะคะ เสียงสี่เป็นชี่ อูบวกเอินเป็นเวินนะคะ เตอะบวกโวเป็นตัวนะคะ ชื่อบวกสระอาวรวมกันเป็นชาวนะคะ เสียงสามเป็นชาว เตอะบวกอูเป็นตูนะคะ เสียงสี่เป็นตู้นะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ จินเทียนชี่เวินตัวเฉาตู้นะคะ ซึ่งมีความหมายว่าอะไรล่ะเราซื้อมาดูกันเลยค่ะ คำว่าจินเทียนนะคะ เราเรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จินเทียนในภาษาจีนแปลว่าวันนี้นะคะลูก คำว่าชี่เวินนะคะ ในภาษาจีนแปลว่าอุณหภูมินะคะ ตัวเฉาคำนี้นะคะ มีความหมายมาจากคำว่าตัวที่แปลว่ามาก และเฉาที่แปลว่าน้อยนะคะ ตัวเฉาก็จะแปลว่าเท่าไหร่นะคะลูก หรืออีกความหมายหนึ่งก็จะแปลว่ากี่นะคะ ตู้ในภาษาจีนแปลว่าองศานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจินเทียนชี่เวินตัวเฉาตู้ก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องวันนี้อุณหภูมิกี่องศานะคะ หรือวันนี้อุณหภูมิกี่องศานั่นเองค่ะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเด็กๆนะคะ เรามาดูในส่วนของคำศัพท์ดีกว่าค่ะ อ่ะ อย่างที่เราซื้อเคยแจ้งไปนะคะ ว่าคำศัพท์ในภาษาจีนนะคะ เราจะแบ่งหมวดหมู่ออกเป็นสองหมวดด้วยกัน หมวดแรกก็คือคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะ และหมวดที่สองก็คือในส่วนของคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพนั่นเองนะคะ หนูมาดูในส่วนแรกพร้อมกันกับเหล่าซือนะคะ รูปภาพแรกนะคะ เป็นรูปภาพของผู้ชายที่เขากำลังยืนและตัวสั่นนะคะ ซึ่งเราน่าจะตีความหมายได้ว่ามันน่าจะอากาศที่แบบหนาวหรือเย็นนะคะ อากาศหนาวหรืออากาศเย็นเนี่ย ในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่ายังไง อ่านออกเสียงแบบนี้ค่ะลูก เลอะบวกสระเอิงรวมกันเป็นเลิงนะคะลูก เสียงสามเป็นเลิง คำว่าเลิงในภาษาจีนแปลว่าหนาวนะคะลูก หรือแปลว่าเย็นนะคะ อ่ะตัวต่อไปนะคะ ภาพที่สองนะคะ เป็นภาพที่คนนั่งอยู่หน้าพัดลมเลยนะคะ แล้วเหงื่อก็ออกแบบ อื้อหือ ออกเยอะมากนะคะ คำศัพท์คำนี้นะคะ เราน่าจะแปลความหมายได้แล้วนะคะ ถ้าอากาศไม่ร้อนคงไม่ไปนั่งอยู่หน้าพัดลมแล้วเหงื่อออกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นภาพที่สองนะคะ ความหมายคือร้อนนะคะ แล้วคำว่าร้อนในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่ายังไง อ่านออกเสียงแบบนี้นะลูกนะ รือบวกสระเออรวมกันเป็นเรอนะคะ เสียงสี่เป็นเรอ เรอในภาษาจีนก็จะแปลว่า ร้อนนะคะลูก ร้อน ต่อไปนะคะ ภาพที่สามนะคะ ภาพก็อาจจะงงๆหน่อยนะคะ แต่ความหมายของภาพนี้นะคะ จะแปลว่าอากาศที่เย็นสบายนะคะ ซึ่งคำว่าอากาศเย็นสบายเนี่ย ในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า เลอะบวกเอียงเป็นเลียงนะคะ เสียงสองเป็นเหลี่ยง เคอะบวกวายเป็นควายนะคะ แต่ความจริงต้องเป็นเสียงสี่ด้วยนะคะ เป็นควายนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าเหลี่ยงควายนะคะลูก เหลี่ยงควายก็จะแปลว่าอากาศเย็นสบายนะคะลูก อ่ะ ต่อไปภาพที่สี่นะคะ เป็นภาพของผู้หญิงกับผู้ชายกำลังนั่งอยู่ที่หน้ากองไฟใช่ไหมคะ เราน่าจะตีความหมายว่าถ้านั่งอยู่หน้ากองไฟแล้วเอามือทำแบบ อังไฟใช่ไหมคะ เรียกว่าผิงไฟอะค่ะ เออ เอามือผิงไฟ น่าจะเป็นอากาศที่มันหนาวแล้วต้องการทำให้ตัวเองมันอบอุ่นนะคะ ภาพนี้นะคะ มีความหมายว่าอบอุ่นนะคะ คำว่าอบอุ่นในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า เนอะบวกวนเป็นนวลนะคะ เสียงสามเป็นนวล เฮบวกโอเป็นโฮนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าหนวนโฮนะคะ ลูกแปลว่าอบอุ่นนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปภาพที่ห้านะคะ เป็นภาพที่มีตุ๊กตาสโนว์แมนนะคะ แล้วก็มีหิมะตกปลอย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 นะคะ ภาพนี้สื่อให้เห็นว่ามีหิมะตกนะคะ คำว่าหิมะตกในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า ชีบวกเอียเป็นเซียนะคะ เสียงสี่เป็นเซีย ชีบวกเวเป็นเชวนะคะ เสียงสามเป็นเฉนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าเซียเฉ เซียเฉนะคะ เซียในภาษาจีนแปลว่า ตกหรือแปลว่าลงนะคะ เฉในภาษาจีนแปลว่าหิมะนะคะ เซียเฉก็เลยแปลว่า หิมะตกนะคะ หิมะตกนั่นเอง และภาพสุดท้ายนะคะ มันมีอันนี้ด้วย มันบอกว่าคลื่นใช่ไหมคะ แล้วก็มีเด็กกลางฝน แล้วก็ตกใจนะคะ น่าจะแปลว่าฟ้าผ่าหรือฟ้าร้องนะคะ อ่ะ ซึ่งคำว่าฟ้าร้องเนี่ยในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า เตอะบวกอาเป็นตานะคะ เสียงสามเป็นตา เลอะบวกเอยเป็นเลยนะคะ เสียงสองเป็นเหลย คำนี้อ่านออกเสียงว่า ตาเหลยนะคะ ตาเหลยแปลว่า ฟ้า ร้องนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะ จะมีทั้งหมด หก ภาพด้วยกัน ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาพแรกนะคะ อากาศหนาวหรืออากาศเย็นภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า เลิงนะคะ ตัวที่สองนะคะ อากาศร้อนนะคะ คำว่าร้อนในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่าเร่อนะคะ ภาพที่สามนะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ ในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า เหลี่ยงควายนะคะ ภาพที่สี่นะคะ ก่อกองไฟให้ร่างกายอบอุ่น คำว่าอบอุ่นในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า นวลโฮนะคะ ต่อไปภาพที่ห้านะคะ เป็นการ มีการปั้นตุ๊กตาหิมะ แล้วก็มีหิมะตกปล่อยๆอยู่ตลอดเวลานะคะ คำว่าหิมะตกในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า เซี่ยเฉนะคะ และภาพสุดท้ายนะคะ ภาพที่หกนะคะ เป็นภาพของการกางกางร่มมาใช่ไหมคะ แล้วก็มีฟ้าร้องนะคะ คำว่าฟ้าร้องเนี่ยในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า ตาเหลยนะคะอ่าตาเหลยนะคะ ที่แปลว่า ฟ้าร้องนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าคำศัพท์ที่ มีรูปภาพนะคะจำนวน หก ภาพด้วยกันนะคะ ต่อไปเราก็จะไปต่อยอดนะคะ ในส่วนของ part ที่สองก็คือคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพนะคะ แต่อย่างที่เราซื้อเคยบอกไปนะคะ ว่าคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพนะคะ มันจะมีบางข้อหรือบางคำศัพท์นะคะ ที่อิงมาจากคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะ บทนี้ก็จะอิงมาทั้งหมด หก คำนะลูกนะ ประกอบไปด้วยคำว่า เลิงที่แปลว่าหนาวนะคะ เร่อนะคะ ที่แปลว่าร้อนนะคะ เหลี่ยงควายนะคะลูก ที่แปลว่าเย็นสบาย นวลโฮ นวลโฮ นวลโฮนะคะ ที่แปลว่า อบอุ่นนะคะ เซี่ยเฉนะคะ ลูกที่แปลว่า หิมะตกนะคะ แล้วก็ ตาเหลยนะคะ ที่แปลว่า ฟ้าร้องนั่นเอง ตัวเนี้ยก็จะอิงมาจากคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะ เราซื้อขออนุญาตไม่สะกดให้พวกหนูนะ เพราะว่าเมื่อกี้ทำการสะกดไปให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเรามาดูอีก ประมาณ เจ็ด ตัวนะคะ ที่เป็นคำศัพท์ที่ ไม่ได้อิงมาจากรูปภาพนะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำแรก ชีบวกอีรวมกันเป็นชีนะลูก เสียงสี่เป็นชี่ อูบวกเอินรวมกันเป็นเวินนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าชีเวินนะคะลูก ชีเวินแปลว่าอุณหภูมินะคะ ต่อไปตัวที่สองนะคะ เตอบวกวัวเป็นตัวนะคะ ชื่อบวกสระอาวรวมกันเป็นชาวนะคะ เสียงสามเป็นชาว คำนี้อ่านออกเสียงว่าตัวชาวนะคะ แปลว่ากี่ หรือแปลว่าเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สามนะคะ เตอะบวกอูรวมกันเป็นตูนะคะ เสียงสี่เป็นตู้ ตู้ในที่นี้แปลว่าองศานะลูกนะ ตู้แปลว่าองศานะคะ ต่อไปคำที่สี่นะคะ จื้อบวกโอเป็นจัวนะคะ เสียงสามเป็นโจ อีบวกโอ อีบวกโวเป็นโยนะคะ เสียงสี่เป็นโยนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าโจโยนะคะ โจโยจะแปลว่าประมาณ หรือจะแปลว่าซ้ายขวาก็ได้นะคะ เพราะคำว่าโจในภาษาจีนแปลว่าซ้าย และโยก็จะแปลว่าขวานั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่ห้านะคะ อ่านออกเสียงว่า เลอะบวกอิงเป็นลิงนะคะ เสียงสองเป็นหลิง ซีบวกเอียเป็นเซียนะคะ เสียงสี่เป็นเซี่ย คำนี้อ่านออกเสียงว่าหลิงเซี่ยนะคะ แปลว่าติดลบนะคะ เพราะว่าหลิงตัวนี้ในภาษาจีนแปลว่าศูนย์ เซี่ยแปลว่าลงนะคะ เพราะฉะนั้นหลิงเซี่ยก็คือศูนย์ลง ก็คือการที่ตัวเลขมันลงไปอะถัดจากศูนย์ลงไปมันต้องเป็นการติดลบถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหลิงเซี่ยเลยแปลว่าติดลบนั่นเองค่ะ คำศัพท์คำต่อไป เทอะบวกเอียนเป็นเทียนนะคะลูก ชีบวกอีเป็นชี เสียงสี่เป็นชี่ อีบวกยีเป็นยีนะคะ เสียงสี่เป็นยี่ ปอบวกอาวเป็นเป้านะคะ เสียงสี่เป็นเป้า คำนี้อ่านออกเสียงว่า เทียนชี่ยี่เป้านะคะ เทียนชี่ยี่เป้า ก็จะแปลว่าการพยากรณ์อากาศนะคะ คำว่าเทียนชี่ในภาษาจีนแปลว่าอากาศที่เราซื้อแปลให้เมื่อกี้นะคะ ยินเป้าแปลว่าการพยากรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเทียนชี่ยินเป้าก็เลยแปลว่าการพยากรณ์อากาศนั่นเองค่ะ และคำศัพท์คำสุดท้ายนะคะ ลูกอ่านออกเสียงว่า ซีบวกเอียงเป็นเสียงนะคะ เกะบวกอางเป็นกลางนะคะ เสียงสามเป็นกลาง คำนี้อ่านออกเสียงว่าเซียงกลางค่ะลูก แปลว่าฮ่องกงนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำศัพท์ของเราทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าคำศัพท์เนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำแรก เลิงนะคะ แปลว่าหนาว คำที่สอง เร่อนะคะ แปลว่าร้อนนะคะ ตัวที่สาม เลี่ยงควายนะคะ แปลว่าเย็นสบายนะคะ คำที่สี่นะคะ หน่วนโฮนะคะ แปลว่าอบอุ่นนะคะลูก คำที่ห้า เซี่ยเฉนะคะ แปลว่าหิมะตกนะคะ คำที่หกนะคะลูก ตาเลยนะคะ แปลว่าฟ้าร้องนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่เจ็ดนะคะลูกคำว่า ชีเวินนะคะ แปลว่าอุณหภูมินะคะ คำที่แปดนะคะคำว่าตัวเฉานะคะ แปลว่ากี่หรือแปลว่าเท่าไหร่นะคะ คำที่เก้าคำว่าตู้ค่ะลูก แปลว่าองศานะคะ คำที่สิบคือคำว่าโจโยค่ะลูก แปลว่าซ้ายขวาหรือแปลว่าประมาณนะคะ แต่ในความคิดเราบทนี้น่าจะแปลว่าประมาณมากกว่านะคะ อ่ะคำที่สิบเอ็ดนะคะ คือคำว่าหลิงเซี่ยนะคะลูกหลิงเซี่ยที่แปลว่าติดลบนะคะ คำที่สิบสองเทียนชี่ยื่นเป้าค่ะลูกแปลว่าการพยากรณ์อากาศ และคำที่สิบสามคำสุดท้ายนะคะ คือคำว่าเซียงก่างค่ะ แปลว่าฮ่องกงนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์นะคะ เราซื้อก็ได้ทำการทบทวนให้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูในส่วนของ การบ้านของเราในวันนี้นะคะ จะมีอยู่หนึ่งอย่างนะคะ ก็คือจะให้เด็กๆอะค่ะ เลือกอักษรจีนมาเติมให้ตรงกับตัวพินอินที่กำหนดให้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเหมือนกับครั้งแรกนะคะ ในหมวดของคำศัพท์ในบทที่หนึ่งนะคะ ที่เราเคยทำไปแล้วนะคะ การบ้านก็จะมีแค่นี้นะคะ ในส่วนของคำศัพท์นะคะ หรือข้อสงสัยนะคะ ถ้าเด็กๆสงสัยหรือต้องการจะสอบถามนะคะ สามารถสอบถามกับเราซื้อได้โดยตรงนะคะ ไม่ต้องอายนะลูก สอบถามได้ทันทีนะคะ และในส่วนของชิ้นงานนะคะ และการส่งงาน และตัววิดีโอนะคะ เราซื้อจะแนบให้นะคะ หลังจากเราเรียนจบ นะ ถ้าเด็กๆนะคะ มีข้อสงสัยหรือข้อคำถามสามารถทักหาเราซื้อหรือโทรหาเราซื้อได้ทันทีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอ เราซื้อต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ใน คาบหน้าและคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเด็กๆนะคะ ที่เข้าเรียนแล้วก็เข้ามาศึกษาเพิ่มเติมในวิดีโอที่เราซื้อตั้งใจทำให้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ